ค่ะ
ไปงาน
ไปงาน
มั่น
ไปงานมั่น
แต่ง
<laughs> ว่าครับ ผมว่า เคยเห็นภาพกันหรือยังฮะ
เห็นแล้ว
เห็นภาพกันแล้วนะคงไม่ต้องพูดแล้วแหละ
เหมือนในภาพมันเป็นพิธีเหมือนพิธีแต่งแล้ว
เหมือนเป็นพิธีแต่ง
เป็นพิธีอะไรเงี้ยเนาะก็ตามที่เข้าใจแหละฮะ
เหมือนกับ เออ
เพราะว่ามัน จริงๆแล้วผมว่าเราน่าจะให้โอกาสเขานะ
ครับ
เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบรู้จักเขามานานมาก
อืม
เขาก็เป็นคนดี
อืม
แล้วผมก็บอกว่าเรื่องนี้มัน ไม่มีอะไรเร็วไม่มีอะไรช้า
อืม
อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดเจอคนที่รักผมรักเลย ให้ไปเลยไม่ใช่ร้อยนะให้หมื่นเลย
แต่เห็นในภาพเหมือนโตโน่ตื่นเต้นมากเพราะเห็นพี่อู๊ดอยู่ด้วยน้องตลอดเป็นไง
เออ
อะไรอย่างนี้ครับ
คะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เขาก็ตื่นเต้นแล้วเขาก็คือ บอกเขาว่า คุณทำตามความรู้สึกแล้วกัน
อืม
เหมือนกับเราเจอใครสักคนหนึ่งอะ ที่ผมว่าเขาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงนะ
อือฮึ
เขามันใช่แล้วฮะมันใช่แล้วมันก็ไม่ต้องรออะไรอีกแล้วฮะ
เออ
ถ้ามันใช่แล้วก็แต่งไปเลยแบบนี้อันนี้เราไม่ได้หมายถึงยุนะหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้ขัดแย้งในความคิดของเขาในความคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรอะไรเงี้ย เราก็ได้แต่แค่แบบ คุยกันบอกกันแนะนำกัน
อืม
อย่างสมมติว่าถ้าเขาเจอคนที่ใช่ เขาแต่งเลยถือว่าเขาให้เกียรติผู้หญิงมากเลยนะ
แล้วทราบที่เขาจะแต่งตอนไหนครับผมที่เขา
คือโตโน่เขา
น้องเขามาปรึกษาไว้นานหรือยังคะหรือว่า
มาเชิญเลย ปรึกษาไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้คุยกันมากเท่าไหร่
อันนี้เหมือนเรื่อง
อืม
มีแต่ใกล้ๆ
งานแต่ง
ก่อน
ใกล้ๆแล้วก็เขาก็บอกว่าพี่ลืมไปงานบ้านผมนะ
เออ
เราก็ ตกใจสุดขีด
เออ
แต่ว่าเราเก็บอาการเก่ง
แต่ในใจเป็นยังไงคะพี่
<laughs> ตอนนี้เฮ้ย คุยกับใครหรือยังอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เป็นห่วงน้องกันนะเฮ้ยว่าไงมั่งอ๋อ ได้บอกแล้วครับบอกผู้ใหญ่บอกอะไรไว้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคโอเคโอเค
เขาเกริ่นกับเราประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ก่อนหน้าวันจริงมีการ อืม
เกริ่นไว้นะ
น่าจะประมาณไม่ถึงเดือนนะแต่เขาพูดตลอดว่าคนนี้มันคือใช่ครับพี่
คือโตโน่เขาปรึกษาพี่อู๊ดตลอด
เราเห็นตั้งแต่แบบแรกๆที่เราได้เจอกันเราก็เลยบอกว่าคือเราเป็นคนให้โอกาสคน เราเป็นคนหนึ่งที่รู้จักนิสัยโตโน่ค่อนข้างจะดีนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เราคิดว่าการที่เขาเลือกเขาน่าจะคิดไว้แล้วเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น
น้องบอกไปงานมั่นแต่ว่าพอไปถึงงานไปแต่งงานนี่พี่ตกใจไหมคะ
จะมั่นหรือแต่งผมก็ยินดีด้วยทั้งนั้นแหละฮะใช่ไหมล่ะครับก็เป็นเพื่อนเรา
โตโน่มีเครียดอะไรไหมครับที่มาปรึกษากับ
ฮะ
มีมาปรึกษาไหมคะวันงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก่อนเข้าพิธีเขามีคุยมีตื่นเต้นนะคะเล่าอาการ
พี่ เออเขาเครียดอะไรไหมครับ
ก็ไม่ได้จะเครียดเรื่องเดียวคือกางเกงเขา เป้าจะตุงไปนิดนึง
เหมือนในงานนะครับโตโน่เขาเปลี่ยนศาสนาด้วยตรงนี้เขาได้มาปรึกษาพี่อู๊ดไหมครับผมว่าเอ้ยเขาจะเปลี่ยนศาสนา
อ๋อไม่นะ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเลยเป็นเรื่องแบบ ต่างคนต่างความคิดเลยฮะ
อ่า
อย่างพวกเราเนี่ย ถ้าเกิด เราไปเจอเจ้าสาวหรือว่าผู้หญิงที่เขาอยู่ในต่างศาสนา
อืม
และเรารักเขามากเนี่ย เราก็ต้องยอมเพราะความรักในความคิดผมคือไม่มีศาสนาไม่มีใดๆทั้งสิ้น มันคือไม่มีข้อแม้ใดๆเลยในความรัก ถ้าเกิดเข้าคือเขาเป็นคนที่เข้าถึงความรักได้สุดๆเหมือนกัน
พี่อู๊ดครับในงานน่ะมีทาง Exact ผู้ใหญ่ไปไหมครับ
อ๋อมีครับ ก็มีไปอยู่บ้าง อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ <laughs> เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเพราะเราคิดว่าการแต่งงานเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หลายๆคนก็รอวันนี้มานานแสนนานเหมือนกัน
วันนั้นเห็น
น้องก็เห็นทั้งคู่ก็มีความสุขผมอยากจะให้แบบทุกคนเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นใครก็ดีแบบ
แล้ว
ให้โอกาสน้องนิดนึงอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เลวร้าย
ในงานนะเจอคุณบอยหรือใครผู้ใหญ่
เป็นตัวแทนครับ
มีตัวแทน
เป็นตัวแทนไปวันนั้นผู้ใหญ่น่าจะไม่ว่าง
พี่บอยส่งตัวแทนไป
ครับ อะไรอย่างนี้
แต่เพื่อนเพื่อนเดอะสตาร์อย่างนี้คือ
มีใครบ้างเอ่ย
ในเดอะสตาร์มีใครได้ไปบ้างครับที่พี่อู๊ด
น่าจะติดงานกันน่าจะอู๊ดเดอะสตาร์คนเดียวเลยนะ น่าจะติดงานกันนะอย่างนี้อย่างพวกเราเนี่ยถ้าเกิดแบบบอกฉุกเฉินเนี่ยแล้วเรามีคิวถ่ายคิวอะไรอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไปร่วมได้อะไรเงี้ยครับ
ของพี่อุ่นนี่ฉุกเฉินก็คือไม่เกินเดือนใช่ไหมครับผมที่บอก
ของผมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่รู้ว่าต้องไปงาน
ได้ทราบว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่เกินไม่ถึงด้วย
งานว่า
ไม่ถึงอาทิตย์
ครับ ประมาณนั้นคือสายไม่ใช่ฟ้าแลบฟ้าผ่าเลยแหละ แล้ว
ส่วนตัวพี่คิดว่ามันเร็วไปไหมครับพี่สำหรับ
ส่วนตัวผมนะฮะ ผมคิดว่ามัน ไม่มีอะไรเร็วไม่มีอะไรช้า
มองของพี่อู๊ดลักษณะว่าเราไปตัดสินใครง่าย
แต่ว่า มุมมอง แต่ว่าบางทีคำว่าเร็วช้าของผมถ้ามันจะเร็วจะช้าก็ต่อเมื่อ คุณพร้อมหรือยัง คำว่าพร้อมนี่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณมีทรัพย์สินเงินทองอะไรพร้อมมีเวลาพร้อมแล้วนั่นคือพร้อมไม่ใช่ พร้อมของผมก็คือคุณปรึกษาใครครบถ้วนหรือยัง คุณได้บอกเหตุผลหรือว่าอะไรไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนี่คือความพร้อม ก็คือผมก็จะพูดเป็น
แต่น้องได้มาปรึกษาไหมครับว่าได้ไปบอกคุณบอยบอกใครผู้ใหญ่ทางเอ็กแซไหม
อ๋อบอกแล้วฮะ มันก็บอกนะ บอกนะครับแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าข่าวมันจะออกมาแบบอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เห็นใจนะ
ดูเหมือนพี่อู๊ดค่อนข้างจะซีเรียสว่าแบบแฟนคลับ
ใช่ผมซีเรียสแทนเพราะว่าผมอยากจะให้แบบขอโอกาสมากกว่าขอเลยครับเพราะผมรู้จักเขาดีว่าเขาเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิต
คนจะไม่เข้าใจ
ในเมื่อเขาเจอแล้วหรือว่าคุณเองเจอแล้ว แล้วคุณสามารถทำตรงนั้นได้ผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีนะ เพราะว่าไอ้ผมก็บอกว่าทุกคนมัน มีคนรักคนชอบคนสนับสนุนคนเกลียด คนมีคนรักมีคนเกลียดเท่ากันคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ อันนี้คือเราก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็อยากให้ขอกำลังใจว่าเราควรจะ จับตาดูแล้วก็แนะนำเขาดีไหมเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงเขาแบบไปในอ่ะ แฟนคลับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ย โน่ลองทำอย่างนี้ดูนะปีแรกอย่างนี้เหมาะสมกันดีคือมันไม่มีใครที่จะลงตัวไปหมดทุกอย่างอะฮะ แต่ว่าในเนี้ย
แล้วหลังค่ะแล้วหลังจากวันแต่งงานเอ้ยวันมั่นแล้วทีนี้กลับมาเอ้ย โตโน่ได้มีปรึกษาพี่อู๊ดอีกไหมคะหลังจากที่ข่าวออกไปแล้วอะค่ะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวต่างๆออกไปแล้วได้คุยกันบ้าง
อืม
อ๋อก็
อันนี้คือได้คุยกันบ้างหรือยังอะ
เราแค่ต่างคนต่างตกใจมั้งเราตกใจอยู่ในโซเชียลมันเยอะมาก
ค่ะ
เยอะจนคำบางคำเราคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือคำพูดที่ออกมาจากปากมนุษย์หรือ คือแบบเขาทำอะไรที่แบบเขาให้เกียรติเพศแม่เขาเต็มที่แล้วนะที่แบบสมมติว่าคุณมีแฟนอยู่คนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณแล้วเปลี่ยนศาสนาไปพร้อมกันในเวลาที่รวดเร็วมาก
ค่ะ
คือถ้าใช่แล้วไม่ต้องดูอะไรกันเยอะเพราะว่าถ้าใช่มันใช่ตั้งแต่วินาทีแรกหรือว่าเสี้ยววินาทีที่เห็นกันครั้งแรกแล้วฮะอุ้ยโทษครับ เหมือนกับสมัยก่อนที่ผมกลับไปเจอแบบ ไปกินข้าวไปเห็นเอาใครมันนั่งขายก๋วยเตี๋ยวตรงนั้น character ชัดเจนก็เอาไปเล่นเลย ไม่ต้องศึกษาว่าไอ้คนนี้นิสัยดีไหมไม่มีฮะ
ค่ะ
ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าคือถ้าใช่แล้วใช่เลยผมเองก็เหมือนกันผมก็เป็นโรคเดียวกับโตโน่
ค่ะ
ผมเจอใครปุ๊บผมรักเลย ไม่ต้องดูถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นเป็นคนขี้งอนผมจะขี้ง้อเอง ถ้าผู้หญิงคนนั้นเอาแต่ใจเดี๋ยวผมจะแบบ เป็นคนที่แบบตามใจเองอะไรเงี้ยฮะถ้าเขาเป็นคนที่แบบพูดไม่รู้เรื่องเป็นคนขี้บ่นเดี๋ยวผมจะเงียบเอง เราจะปรับให้มันดีที่สุดนะฮะ
อ่ะสุดท้าย ให้พี่อู๊ดยืนยันอีกครั้งครับว่านี่เป็นงานที่ไปคือเป็นงานแต่งเนาะไม่ใช่งานมั่นเนาะ
ค่ะ
<laughs> เอางี้มันอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ
ฟันธงให้หน่อย อ่า
ก็คือผมก็ไม่รู้ว่า ระเบียบของฝรั่งเขาเป็นยังไง
อ่า
บางทีประเพณีเขาอาจจะไม่เหมือนเรา ถ้าแต่เป็นบ้านผมเนี่ย ถ้าแต่งก็คือ แบบ มีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรมากันเยอะแยะมีป้อนไข่มีป้อนข้าวมีอะไรกันมีพานมีดอกไม้มีผู้ว่าอะไรเงี้ยแต่นี่คือเหมือนกับเป็นการ มันมั่นหรือผมก็ไม่เคยไปแต่งงานฝรั่งอะนะ อะไรเงี้ยฮะ
อืมโอเคค่ะ
แล้วผมไปโทรหาเขาก่อนดีไหม
พี่วุฒินี่โตโน่เขาเชิญไปในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวอย่างนี้หรือเปล่า
โทรไปเป็นญาติฝ่ายผมหน่อยพี่ผมจะมั่น อะไรเงี้ย
พี่อู๊ดอวยพรทั้งคู่ว่ายังไงบ้างคะ
เป็นญาติฝ่าย ผมก็อวยพรแบบว่าขอให้เขามีความสุขมากๆความรักมันไม่มีข้อแม้ใดๆถ้าเจอแล้วมันใช่ แล้วคุณทำตามใจของคุณนะ ผมว่าคุณทำถูกต้องแล้ว แล้วก็ผมจะบอกเขาว่า สิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาตัดสินใจออกไปเนี่ยผมเคารพในการตัดสินใจของเขา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ผมเคารพในการที่จะตัดสินใจเงี้ยฮะ ผมว่าคุณน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนที่มองกันมา10 กว่าปี 7-8 ปีแล้วยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะอะไรกันเลย นี่เขาทำให้ทุกคนเห็นว่า เขารักจริงนะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบตายแทนกันตรงนั้นเลยอ่ะผมว่าเราน่าจะจับตาดูเขาแล้วให้กำลังใจเขาไปเรื่อยๆก็ดีนะฮะ